สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ก็มาชี้แจงทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อ ที่เราทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะงง อาจจะสับสน อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับแบบที่ทางช่องของเรารับซื้อนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทของรัชกาลที่ 10นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ในเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เหรียญชนิด 1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อ เป็นปีพ.ศ. 2561 นะครับ ปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงเรามีแล้วนะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับ ที่เราจะรับซื้อนะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2561 แต่ต้องแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เรารับซื้อพระเศียรขวาง ปีพ.ศ. 2561 นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2564 เราอยากได้พระเศียรขวาง ปีพ.ศ. 2561 เพื่อที่จะมาเป็นคู่กับพระเศียรตรง ปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้นะครับ รับซื้อเหรียญ 1 บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ.
2561 พระเศียรขวาง เหรียญละ 300 บาทนะครับ ใครมีสนใจอยากจะขาย ทักเข้ามาทางไลน์ได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ เราก็จะประเมินราคา ประเมินราคาแล้วถูกใจ จะขายก็ขาย ไม่ถูกใจ ไม่ขายก็ไม่เป็นไร เรารับซื้อจริงนะครับ ชนิด 1 บาท ร10 พระเศียรขวางเราจะซื้อมาคู่กับพระเศียรตรง เราไม่ได้ซื้อมาขายต่อ เราซื้อมาเก็บนะครับ เน้นนะครับ เน้นรับซื้อพระเศียรขวางปีพ.ศ. 2561 ชนิด 1 บาทของรัชกาลที่ 10 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ